เวลาเรารับงานเราเดินทางที่พงที่พักอยู่บ้านเราทำเงินได้ไง เราอยู่บ้านเราขายของเราหาเงินได้ ฉะนั้นก็ งานอื่นก็จะเป็นงานรองแล้วค่ะ จะเป็นงานรอง งานหลักก็คือขายของอยู่บ้าน นู่นนี่นั่น นี่ไงทานซาลาเปาค่ะ ข้าวก็คือซาลาเปา
นะคะ
แพรรี่คิดยังไงกับตึกสตง.ถล่มคะ คิดว่า มีทุจริตไหมไม่ทราบค่ะ เราต้องดูผลการเราจะรู้ก็คือเราต้องดูผลการตรวจสอบก่อน ต้องดูผลการตรวจสอบออกมาก่อนว่าสเปคของตึกอ่ะ มันตรงกับไอ้นี่ไหม สัญญาในสัญญา กับงานจริงมันตรงกันไหม สเปคมันตรงกันไหม วัสดุที่ใช้ตรงกันไหม มีการกินเล็กกินน้อยไหม แต่มันคือประเด็นคือมันต้องให้คำตอบได้ทุจริตหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าอันนึงที่สำคัญคือต้องให้คำตอบกับสังคมได้ว่าทำไมมันมีแต่ตึกคุณที่มันถล่ม อันอื่นทำไมมันไม่ถล่ม ตึกในกรุงเทพมันมีเป็นร้อยร้อยพันพันตึกอะ ที่กำลังก่อสร้าง มันมีตั้งเยอะแยะและทำไมมันถึงถล่มแค่ตึกของคุณเนี่ยคำตอบต้องหาคำตอบให้ได้ ต้องหาคำตอบให้ได้คือต้องหาสาเหตุของการถล่มให้ได้ ให้ประชาชน รับรู้รับทราบให้ได้ว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่าเงินแผ่นดินก็คือเงินประชาชนนะคะ สำนักงานสตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินน่ะมันเป็นสำนักงานที่มันเกี่ยวกับ เรื่องของประชาชนโดยตรงเป็นหน่วยงานรัฐ นะคะถ้ามันเป็นเอกชนก็ช่างมันเถอะ ถ้ามันเป็นหน่วยงานเอกชนมันเป็นคอนโดเอกชนมันจะถล่มก็ช่างมันมันเป็นเรื่องของเอกชน แต่อันนี้มัน สำนักงานของราชการน่ะมันใช้เงินภาษีสร้างไง มันใช้เงินภาษีสร้าง มันก็ต้องให้คำตอบกับ ประชาชนให้ได้ที่เขาสงสัย ยิ่งเป็นสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินด้วยเงี้ย เขาถึงตั้งคำถามไงวะ ให้มันสายอ่ะ
ไม่ให้มันสาย
ไม่ต้องเปิดเลยให้มันสายให้มันสาย
มันก็สายเอง
เขาบอกก่อนจะตรวจเงินคนอื่นตรวจตัวเองก่อน <laughs> ตลก ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ ขอสัก 10,000 follow ได้ไหม ขอ 10,000 follow up ค่ะ ขอบคุณคุณ Apple ค่ะช่วยกดติดตามด้วยนะคะขอ 10,000 ผู้ติดตามได้ไหมตอนนี้ 6,000 แล้ว 6,900 น่าจะ 7,000 แล้ว นะคะกดติดตามด้วยขอ 10,000 ผู้ติดตามค่ะ ในช่องใหม่ จะได้คุยกันได้นะคะ จะได้มาคุยกันได้นู่นนี่นั่น นะคะ ติดตาม Creator Live ไปเลยค่ะ ติดตามกันไป นะคะ ติดตามแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณทุกการกดติดตาม เพื่อจะเอาไว้ขายทุเรียนทอดไง ในช่องใหม่ ตามทุกช่องเลย <laughs> วันที่3ไประยองประมาณบ่าย 2ค่ะ งานเขาบ่าย 2ก็ ไปเดิน เชียร์บูธอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดตามแล้วนะคะ ติดตามตามทุกช่องทางเลยขอบคุณค่ะ สวัสดี474คนด้วยนะคะ กินอร่อยจังอร่อยจริงนะไม่ได้กินแบบอร่อยเล่นไม่ได้แกล้งอร่อย ก็มันอร่อย ลูกชิ้นปลาเซเว่นอร่อยนะ ลูกชิ้นปลาเซเว่นรสชาติดีอร่อย ข้าวเก่ายังอยู่ค่ะแต่ตะกร้ามันมีปัญหา ตะกร้ามันมีปัญหา เราก็ ต้องแบบ หาช่องสำรองไว้ ซอสพริก ไม่ได้แอบกินมันถุงมันอันนี้ง่ายถุงเขาไอ้นี่ไว้ เขาเรียกว่าเขาซีลไว้มันก็จะแบบนั้นแหละมันไม่ได้กินหรอกมันมีไม่เยอะ ลูกชิ้นปลาถ้ามันเกรดดีมันแพงนะลูกชิ้นปลา แล้วของเข้าเซเว่นไม่มีถูกราคาไม่ต้องไปหาของถูกในเซเว่น ของเข้าเซเว่นไม่มีถูก จริง ถ้าอยากซื้อแบบถูกไปซื้อตามแบบที่เขาจัดออกบูธออกอะไรอ่ะ บอกตามตรง ถ้าของเข้าเซเว่นไม่มีถูก ไม่ต้องไปหาของถูกหรอกกล้วยหอมอย่างเงี้ยเห็นจ่าๆเลยกล้วยหอมอย่างเงี้ย ลูกหนึ่งตั้งหลายสิบบาท แถวบ้านนอกเนื้อขายเป็นหวีนู่น พอไปอยู่ในเซเว่นเนี่ยกล้วยหอมขายเป็นลูกอ่ะ ตลก แต่ถามว่าซื้อไหมซื้อ เพราะอยากกิน <laughs> ซื้อค่ะเพราะว่าบางทีก็อยากกินแค่ลูกเดียวไงไม่ได้อยากกินเป็นหวีไงเป็นหวีมันดูเยอะ <laughs> แต่อยากกินก็กินลูกเดียว <laughs> ถามว่าแพงซื้อไหมซื้อเพราะอยากกินลูกเดียว ตอบโจทย์เพราะว่ามันลูกเดียวไง มันตอบโจทย์
กินของน้อยมันอร่อยกินของมากไม่อร่อย
มันตอบโจทย์ ฉะนั้นอย่าบ่นอย่าบ่น บ่นไปก็ซื้อเหมือนเก่าก็อย่าบ่น ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเซเว่น หวีนึงกินไม่หมดเน่าก่อน อยู่ในเซเว่นน่ะมันไม่เน่านะ แต่ว่าซื้อมากินที่บ้านเน่าเร็วมากอยู่ในเซเว่นน่ะมันไม่เน่าเพราะว่าเขาเปลี่ยนทุกวันเขาเช็คเขาเปลี่ยนทุกวัน ใช่ลูกชิ้นปลายี่ห้อนี้อร่อย แต้จิ๋วดิฉันกินประจำเลยดิฉันชอบ เนื้อปลาลูกชิ้นปลามันไม่คาว อร่อย ไม่คาวค่ะ เอาเนี้ใส่ถุง มันไม่คาวอ่ะ
นะอันนั้นมาไป
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน ชวนแม่หนุนน้องมาสอนมอไซค์เดี๋ยวไปเอาน้ำแป๊บนึงนะคะทุกคน
เดี๋ยวแม่ไปให้ค่ะ ที่เอ็ก
สุกแล้ว สุกแล้วที่จริงกินดิบก็ยังได้เลย ลูกชิ้นปลา ขอบคุณนะคะอุ้ยคนติดตาม Creator Live เยอะมาก ใครรักแพรรี่อย่าลืมติดตามช่องใหม่ด้วยนะคะกดติดตาม Creator Live กดติดตาม Creator Live เลย ช่องใหม่เริ่มขึ้นฟีดแล้ว ต้องกดติดตามก่อนกดติดตามเยอะๆกดติดตามเยอะๆ เดี๋ยวช่องก็ขึ้นฟีดช่องใหม่เดี๋ยวมันก็ดันขึ้นฟีด หายท้องอืดแล้วเหรอดีขึ้นเยอะแล้วค่ะดีขึ้นเยอะแล้ว ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะตอนนี้ทุกอย่างโอเคไม่ต้องร้องไห้ ทุกอย่างโอเคค่ะ ดีขึ้นพออยู่บ้านแล้วดี พอไปที่อื่นแล้วมันจะเป็นโรคเป็นนั่นเป็นนี่แต่ถ้าอยู่บ้านไม่ค่อยเป็นอะไรอะ อยู่บ้านไม่ค่อยเป็นอะไรแต่ถ้าแบบเดินทางไปนู่นไปนี่อะไรเริ่มอันนู้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดี อยู่บ้านเนี่ยไม่ค่อยเป็นอะไร อยู่บ้านทุกอย่างโอเคแต่พอเริ่มออกจากบ้านน่ะเป็นละเริ่มมีอาการ
ไปถามอาการปัดขโมยมัน ดูแล้วนอนแล้วโผล่หัวออกมา นอนไปลูกอ้าวมันจะทักใจหนีใจ
ตามแล้วค่ะขอบคุณค่ะตามได้เลยค่ะ641ท่านนะคะ
อุ้มปุ้ย
เป็นแพรรี่ก็รักเป็นพระก็ศรัทธาขอบคุณค่ะ ก็ว่ากันไปยังไม่หมดนะเหลือกินไข่ต้มอีก2ลูก <laughs> เดี๋ยวเติมพลังด้วยไข่ต้ม เดี๋ยวเติมพลังด้วยไข่ต้มอีก2ฟองค่ะจบละทุกอย่างจะโอเค สำหรับวันนี้ ไข่ต้ม แล้วก็นั่งให้อาหารย่อยสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวสัก5 ทุ่มค่อยวิ่ง burn หน่อย burn ช่วงไขมันหน่อย burn ไขมันหน้าท้องนิดนึง เผลอไม่ได้เลยทุกคนที่ฉันแบบโอ้โหเป็นคนแบบอ้วนง่ายมาก เป็นคนแบบนิดนึงนิดหน่อยก็อ้วนนะ ตอนเด็กกลับกันตอนเด็กอยากอ้วนเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน พอโตมาทำไมมันอ้วนง่ายจังวะ งง ว่าอายุเยอะก็ยังไม่เยอะนะยังวัยรุ่นอยู่30นิดๆเอง30ถือว่ายังเป็นวัยฉกรรจ์ วัยฉกรรจ์ มันลงพุงอะสิคะถ้ามันไม่ลงพุงมันไม่อ้วนหรอก มันลงพุงสิมันเป็นคนอ้วนลงพุงมันก็เลยแบบ อันนี้ เห็นง่ายคนอ้วนลงพุงออกเหนียงอะมันเป็นอ้วนที่แบบเห็นง่าย พี่ต่อยก็ต้องตื่นก่อนนะคะ พี่ต่อยก็ต้องตื่นก่อนนะคะ พี่ต่อยต้องตื่นก่อนนะคะพี่ต่อยอย่าหลับลึกนะคะ พี่ต่อยต้องตื่นก่อนค่ะ พี่ต่อยตื่นหรือยังคะ คนมีพุงคือคนมีตังค์ใช่ถ้าเป็นสมัยก่อนคนมีพุงเฮ้ย อะไรเนี่ย ฮะ อะไรไม่ต้องรู้ตัวว่าผิดใช่ไหม รู้ตัวว่าผิดใช่ไหมไม่ต้องเลยนะ เดี๋ยวโดนวีนนะไอ้ปุ้ย เดี๋ยวต้องขายทุเรียนโอ้โหหน้าทุเรียนยิ่งกินทุเรียนน้ำหนักจะยิ่งขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลย หน้าทุเรียนจะต้องขายทุเรียนแล้ว ทุกอย่างจะต้องโอเค รอเอฟ เป็นซอสที่เขาออกแบบมา เพื่อให้กินกับไข่ต้มโดยเฉพาะ อร่อย รอ ได้ กดติดตาม Creator Live เลย รอ F อยู่เจอกันในบ้านฟ้าค่ะถ้าขายทุเรียน เจอกันในบ้านฟ้าเท่านั้น รอเลย รอเลยค่ะพร้อมขาย อะไร อีโป้ยไปเลยนะ ไปเลยนะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามาทักทายกันนะครับอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะ500คนอ่ะตามยัง500คนตามหรือยังคะ500คนตามหรือยัง ตามตั้งแต่วันแรก มันยังไม่กล้าวีนหรอก เข้าบ้านไหมเราอะดื้อ เข้าบ้านไหม ไปกับยายเลยไป ไปกับยายเลย ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ ขอบคุณสำหรับกุหลาบเดี๋ยวต้องไลฟ์ติดต่อกัน3วันก่อนมันจะพีคง PK ได้ ต้องไลฟ์ต่อเนื่องขยันไลฟ์หน่อย ตอนนี้ก็ขยันไลฟ์คนเดียวไปก่อน มีน้องที่บริษัทบ้านถ่ายให้ดูบอกกำลังเทปูนอ๋อ เป็นคลิปใช่ไหมคะพี่คนนั้นไงพี่เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เทปูนคานเทปูนคาน ดิฉันแชร์คลิปเขาตลอดแหละ เขาเรียกอะไรนะโฟร์แมนเขาเป็นโฟร์แมน ดูแล ควบคุมต้องให้ได้มาตรฐาน ต้องให้เป็นไปตามมาตรฐานครับเพราะว่าเมื่อวานจ่ายตังค์ไปแล้ว2 งวด2 ล้าน 2.5 ล้านทั้งหมด2 งวดจ่ายไปแล้ว2.5 ล้าน รวมที่ทำไอ้นี้ข้างหลังด้วย ทำ ไอ้อะไรนะ รั้วเหล็กข้างหลังด้วย รวมที่ทำรั้วเหล็กข้างหลังด้วย2.5 ล้าน ก็เรียบร้อยไปแล้ว เรียบร้อยไป ถือว่าเรียบร้อยทุกอย่างโอเค ทีนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินอย่างเดียว2 เดือนนี้ต้องหาเงิน2 เดือนนี้ต้องหาเงินให้ได้ ต้องขยันต้องอุ้ยขอบคุณค่ะ ติดตามหนูหรือยังเนี่ยพี่เนี่ยตามมาช่องนี้แล้วกดติดตามหนูหรือยังเร็วตามช่องนี้เลยเร็วขอ100,000ใจด้วยขอใจเร็ว ขอใจกันมาค่ะ100,000ใจขอใจให้หน่อย100,000ใจเร็วๆติดตามนะช่องใหม่ช่องใหม่ทุกคน แหมพอไม่บอกก็ไม่ตามกันนะ พอไม่บอกก็ไม่ตามเชียว จะได้เจอไงเดี๋ยวว่าเฮ้ยแพรรี่ไปไหน แพรรี่ไปไหนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นมาไลฟ์เลยนี่ไลฟ์อยู่ช่องใหม่ไง ฉันแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์ อยู่ช่องนี้ค่ะป้าชื่น ป้าชื่นต้องตามช่องนี้เท่านั้นป้าชื่นนี่ก็เป็น FC เป็น FC ที่ติดตามในทุกช่องทางและทุกแพลตฟอร์ม <laughs> ป้าชื่น <laughs> นะคะ เจอกันทุกวันที่ช่องนี้ เป็นช่องใหม่มันไม่ได้ปวดท้องค่ะมันแค่อึดอัด มันแค่อึดอัดไม่สบายตัว มันแค่รู้สึกอึดอัดอึดอัดไม่สบายตัวเฉยๆแค่นั้นเองวันนี้ก็ถึงต้องวิ่งไงเดี๋ยววันนี้จะวิ่ง ถ้าได้วิ่งได้เผาผลาญและสบายตื่นมาสบายตัวมากวันไหนถ้าคืนไหนได้วิ่ง พ่อกลับมาละ พ่อเอากระบะไปงานวัดไปงานศพมาแน่นอน กลับมาเรียบร้อย อยู่ไหนก็ตามให้เจอค่ะ ไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ยดุกดิก กินนะ กินกุ้งแห้งไหมมา กินอะไรมาเนี่ยคาบอะไรมาอีกไอ้ปุ้ย ฮะ
คือภาพอะไรมา เนี่ย มันก็จะบางตรงไหน
ไอ้ปุ้ยมันคาบอะไรมากินปะ
เลี้ยงออกมาได้อะลูก
อะไรนะคะช่องที่เคยอะไรนะ เดี๋ยวไหนมาดูกินอะไรมาให้แม่ดูดิ ไหนมาดูขอดูหน่อยไหนดูกินอะไรขอ หน่อยขอหน่อย เฮ้ยนี่มันกระดูก มันกระดูกอีกอุ้ย กินไม่ได้ลูก กินกระดูกไม่ได้ ดูคลิปที่หมาหอนโอ้ยได้เป็น$100นู่น คลิปไล่หมาน่ะได้เป็น$100นะ ไล่หมาได้เงินนะที่หมาหอนน่ะ คลิปไล่หมาได้เงินนะเห็นแบบนั้น ว่าไป ได้เงินนะจ๊ะ ดิฉันทำคอนเทนต์อะไร ลงช่องอ่ะได้ตังค์ทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าเฉยๆแล้วเรารู้ด้วยว่าคนชอบคลิปแบบนี้ คนชอบอะไรที่มันสนุกสนานตลก คอนเทนต์อ่ะ หรือถ้าไม่แนวตลกก็ต้องให้ความรู้ เป็นแนวให้ความรู้พูดให้ความรู้กับคน เอาเรื่องที่มันเกิดประเด็นสังคมดราม่าอะไรเงี้ยมาพูดให้แง่คิด คนจะอยากฟังเพราะคนจะอยากได้มุมมองแง่คิด เราก็เอามาพูด ได้เงินทั้งนั้น ได้เงินทั้งนั้น
กินข้าวตอกโบราณไหม ไม่เอา
เอาก็ ให้ลูกอ่ะ ให้ความรู้อ่ะ เนี่ยที่เขามีดราม่า ล่าสุดเห็นไหม ที่ฉันเอาไปลงอ่ะ เขามีดราม่าเรื่องที่มีเจ้าของบ้าน มีเจ้าของบ้านเขาโพสต์มั้ง เขาโพสต์รูปแล้วก็มีแคปชั่นมีข้อความ มันเหมือนพนักงานส่งของอะฝนตก แล้วพนักงานส่งของเขาก็น่าจะไปยืนหลบของ ที่หน้าประตูบ้านเขา แล้วเขาก็ออกมาเจอเขาก็ตกใจ นะตกใจก็เลยเอามาโพสต์ว่าเอ๊ะแบบนี้มัน ถูกหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ใช่ที่สาธารณะทำไมมายืนแบบนี้มันก็เลยเป็นดราม่า เพราะว่าคนน่ะก็มองสองมุม นะ แต่ว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะไปตำหนิเจ้าของบ้าน ว่าทำไมใจดำอะไรจังอะไรประมาณเนี้ยใจดำใจแคบนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าในมุมของดิฉันดิฉันก็จะรู้สึกว่ามันก็มองได้สองมุม มันก็มองได้สองมุม นะในมุมนึง เขาก็มีสิทธิ์ในฐานะที่เขาเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมหรือเหมือนเราเป็นเจ้าของบ้านโอเคเข้าใจแหละฝนตกนู่นนี่นั่นแต่ว่าอยู่ดีๆมันเปิดประตูมันออกจะออกมาดูอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆมันมีคนอ่ะมันก็มีคนยืนอยู่หน้าบ้านเรามันเป็นเข้ามาในบ้านได้ซ้ำนะมันเป็นมันน่าจะเป็นประตูแบบบ้านไม่รู้ว่าเป็นบ้านจัดสรรหรือบ้านอะไรอ่ะประมาณนั้นแหละเข้ามายืน หลบฝนก็ตกใจแต่ว่าที่มันเป็นดราม่าเพราะว่ามันน่าจะเป็นด้วยข้อความอะไรอย่างเงี้ยด้วยข้อความที่ในการสื่อสารโพสต์รูปลงโซเชียลด้วยอะไรด้วยคนก็มองว่าใจดำไปนิดนึงไหมเขาก็ไม่ได้ดูเป็นอันตรายอะไรนะแล้วมันก็ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาเข้ามาแต่ว่าฝนมันตกอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นเนาะ มันก็เป็นดราม่าจริงๆอ่ะสถานการณ์แบบนี้มันแบบดิฉันว่ามันแก้ไขได้ง่ายนะ เราสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้โดยไม่จำเป็นต้องมาแบบ ทำให้มันเกิดดราม่านะแต่สมมติดิฉันเห็นดิฉันก็ถามเลยพี่มาจากไหน คุณพี่มาจากไหนคะ หลบฝนเหรอคะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ถามมันเลย ก็คุยกันทำไมไม่คุยกันหรืออีคนที่ส่งของพนักงานส่งของ ก่อนจะมายืนหลบฝนในบ้านเขาก็ ควรจะโดยมารยาทอ่ะ เรื่องนี้มันแค่สองอย่างแค่นั้นเองหนึ่ง มารยาทกับน้ำใจหนึ่งมารยาทสองน้ำใจมันต้องมาคู่กันดราม่าก็ไม่เกิด ถ้ามีทั้งมารยาทและมีทั้งน้ำใจทุกอย่างโอเคเลิศจบ นะ มันจะไปแบบ มองมุมใดมุมหนึ่งมันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะสำหรับดิฉันนะมันต้องมองทั้งสองมุมมารยาทคืออะไรอ้าวโอเครู้ว่าฝนตก ขับรถไปนู่นนี่นั่นมันอาจจะแบบสุดวิสัยจริงๆมันมาตกหนักตรงช่วงที่ถึงหน้าบ้านเขาพอดีแล้วก็เห็นว่าไม่บ้านนี้แหละที่เปิดประตูไว้อะไรไว้ก็ พูดตะโกนหรือขออนุญาตเขาหน่อยพี่ครับขอหลบฝนแป๊บนึงนะคะพี่ครับอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าสมมติว่าเราเห็นว่าประตูเปิดสมมตินะประตูเปิดใช่ไหมน่าจะมีคนอยู่บ้านประตูเปิดก็ตะโกนสักหน่อยนึงขออนุญาตคนไทยไม่ใจดำหรอก คนไทยไม่ใจดำหรอก ก็ขออนุญาต พี่ครับพี่ครับขออนุญาตหน่อยนะครับพอดีว่าฝนตกครับ ไปส่งของวิ่งไม่ได้ครับพัสดุเปียกครับ อะไรเงี้ยก็พูดไม่ใจดำหรอก ไม่ใจดำหรอก ใช่ไหมล่ะแต่อันนี้อยู่ดีๆไปยืนอย่างเงี้ยแล้วคนเจ้าของบ้านเขาก็เปิดมาเขาก็มันก็เข้าใจนะในฟีลลิ่งเขาก็เข้าใจ แต่ยุคนี้มันขโมยขโจรมันก็เยอะอะไรมันก็เยอะไง ผู้ก่อเหตุก็เยอะอะไรก็เยอะ มันอันตรายอ่ะคนเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะห่วงเรื่องความปลอดภัย นะแต่ทีนี้แค่เรื่องเทคนิคก็ว่าวิธีการแบบสื่อสารลงโซเชียลอ่ะมันก็ดูแบบคนก็จะมองรุนแรงไปเรื่องแค่นี้ต้องถึงกับมาโพสต์ตำหนิเขาเลยเหรออะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่า พี่เจ้าของบ้านไม่มีมุมของความเห็นอกเห็นใจเลยเหรออะไรประมาณนี้ด้วยค่อยคำนะในใจเขาอาจจะไม่ได้อะไรหรอกก็โอเคฉันก็สามารถให้ยืนได้ฉันไม่ได้ใจดำฉันแค่แต่ว่าฉันแค่ตั้งคำถามเฉยๆว่าในฐานะเจ้าของบ้านไงฉันพูดในฐานะเจ้าของบ้านฉันว่า เอ๊ะจะมายืนแบบนงแบบเนี้ยแล้วที่มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลมันเป็นบ้านคนมันไม่ใช่ที่สาธารณะไม่ใช่ร้านอาหารไม่ใช่คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตฉันสักนิดนึงได้ไหมอะไรได้ไหมนะ ก็มองได้ยุคนี้ก็เข้าใจทั้งสองมุมเลย สรุปก็คือเห็นใจทั้งสองมุม นะคะดราม่ามันเกิดดิฉันก็เลยเอาไปโพสต์ นะใช่ปะ ใช่ ถ้าขอเนี่ยดราม่าไม่เกิดเลยถ้าขออะไรอย่างเงี้ย ดิฉันว่าถ้าพนักงานส่งของ ขอดราม่าก็ไม่เกิดเลย เขาจะใจดำเป็นดิฉันก็ไม่ใจดำหรอกนะ ถ้าเป็นดิฉันแบบถ้าไม่เขาขอนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆพรวดพลาดเข้ามา ขอหลบฝนหลบอะไรแล้วไปใจดำขนาดนั้นเหรอ เป็นดิฉันดิฉันก็ไม่ใจดำหรอก <laughs> ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะตามสบายนะคะ เป็นดิฉันก็ไม่ใจดำหรอก ก็มองได้สองมุมสอง ก็เอาไปโพสต์ คนก็มองต่างกัน ได้ทุเรียนแล้วทอดแล้วค่ะอร่อยมากขอบคุณค่ะ อย่าลืมติดตามช่องให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ600คนใครติดตามช่องนี้ขอบคุณมากนะคะ เลิศมากติดตามแล้วขอจอขอใจให้ด้วย จะไลฟ์ถึงสักประมาณสัก3 ทุ่ม นะคะเดี๋ยวดูก่อนดู feeling ก่อน ดูคนด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็ว่าเดี๋ยวจะวิ่งตอนดึกๆก่อนนอน จะวิ่งแล้วก็จะอาบน้ำทาครีมพักผ่อน อาบน้ำทาครีม ตามแล้วค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณย่าสวัสดีค่ะ ทุเรียนทอดต้องไปบ้านฟ้านะคะ ส่งกลับบ้านสงกรานต์แล้วค่ะ ส่งอะไรทุเรียนทอดเหรอคะ ส่งอะไรกลับบ้านทุเรียนทอดเหรอ สั่งทุเรียนทอดดิฉันเหรอคะ